เราพบเนินดินเล็กๆหลายจุด ซึ่งไม่แน่ว่าภายใต้พื้นดินอาจมีสิ่งก่อสร้างบางอย่างซ่อนอยู่ มันเป็นแนวยาวมาฝั่งนู้นเลยใช่ไหมครับหิน
ครับฝั่งนู้นครับ
แล้วก็ ยี่สิบเมตรได้ไหม
ครับประมาณนี้
เนาะ
ยี่สิบเมตรนี่แหละ
เป็นรูปลักษณะสี่เหลี่ยม
สี่เหลี่ยม แต่บางบางก้อนมันก็จะเป็นสี่เหลี่ยมแต่รูป โค้งแบบว่าตามกาลเวลาเนาะมันอาจ อาจจะก่อนหรือว่าน้ำกัดเซาะนี่
อืม
มันจะเปลี่ยนรูป แต่ลักษณะของหินแล้วมันจะกองอยู่ที่เดิมอยู่คล้ายๆว่าตั้งขึ้นแล้ว พอหลายยุคหลายสมัยนี่มันจะพังหรือว่าทลายลง
อืมอืม
แบบนี้
แล้วแล้วจุดจุดที่เราเห็นอยู่เนี่ย พบลักษณะของการเรียงหินแบบนี้เป็นสองชั้น